หวานส่งท้ายปี ตงตงโพสต์ซึ้งถึงเบส ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิต ต้องยกตำแหน่งคู่คลั่งรักแห่งปี 2021 ไปเลยนะจ๊ะสำหรับนักร้องและนักแสดงหนุ่มหน้าใสตงตงกฤษกรกนกธรหรือว่าตงตงเดอะสตาร์กับนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวเบส รักวนีคำสิงค่ะ ลูกสาวนักชกดังสมรักคำสิงที่มักจะออกมาสาดโมเมนต์ความหวานให้เหล่า FC ฟินกันอยู่บ่อยๆล่าสุดหนุ่มตงตงได้ออกมาโพสต์ข้อความซึ้งๆร่ายยาว เพื่อขอบคุณเบสหวานใจสาวที่อยู่เคียงข้างมาตลอด รวมถึงครอบครัวคำสิงที่มองเหมือนลูกชายคนหนึ่ง พร้อมประกาศจะตอบแทนเท่าที่จะทำได้ โดยตงตงเขียนข้อความว่า ปีนี้เป็นปีที่พี่มีความสุขมากๆ ขอบคุณที่หนูก้าวเข้ามาในชีวิตพี่ ระยะเวลาที่ผ่านมามีทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะน้ำตาความสุขเสียใจ แต่เราก็จับมือกันและผ่านมันมาได้ หลังจากนี้พี่ก็ขอให้เราจับมือกันไว้แบบนี้ ไม่จำเป็นต้องแน่นมาก แต่ขอให้จับมือกันเอาไว้ตลอดก็พอ ขอเพียงแค่เราไม่ปล่อยมือกันและกัน พี่จะพาหนูผ่านทุกอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ เส้นทางข้างหน้าหลังจากนี้พี่เดินต่อไปไม่ได้ถ้าพี่ไม่มีหนูเดินไปด้วย พี่รักหนูมากๆนะ ขอบคุณครอบครัวทุกคนที่ให้โอกาสผู้ชายอย่างผม โดยเฉพาะแม่อ้อยและพ่อบาสที่เข้าใจทุกเรื่อง และมองผมเหมือนลูกชายคนหนึ่ง ผมสัญญาครับ ผมจะตอบแทนทุกอย่างเท่าที่ผู้ชายคนนี้จะทำได้ และอยากขอบคุณทุกๆคนที่คอย support พวกเราทั้งคู่เสมอ คอยส่งกำลังใจและอยู่เคียงข้างกัน อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะครับสำหรับผมทุกคนก็คือคนในครอบครัว เป้าหมายหน้า 100,000 ตัว ต้องทำให้ได้ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ ต้นปีมกราคม New Collection